โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับทางช่อง เลขเด็ด phone sai สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลมีแนวทาง เลขเด็ดแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ใบแรกก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของแค่แนวทางตามสูตร งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งวดที่แล้วแค่แนวทางตามสูตรก็ให้เข้านะครับ ให้มามี แปดสาม ก็เข้าตัวกลับสองตัวบนนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับชุดสามตัว ให้มามี สี่หกเจ็ด สี่แปดเจ็ด และ สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ ชุดสองตัวก็จะมี หกเจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดศูนย์ หกสอง หกสาม หกสี่ และ หกเก้า นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับชอบค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของ @j.p เป็นชุดสามตัวบนตรงๆนะครับ ก็เข้าต่อเนื่องกันมาสี่งวดติด งวดแรกคำนวณได้มีสามเก้าห้า ผลรางวัลงวดนั้นออกสามเก้าห้านะครับ ก็เข้าสามตัวบนตรงๆ งวดที่สองคำนวณได้มีสามศูนย์เจ็ด ผลรางวัลงวดนั้นนะครับบนออกสามศูนย์เจ็ด ก็เข้าสามตัวบนตรงๆอีกนะครับ งวดที่สามคำนวณได้มีหกศูนย์สาม ผลรางวัลงวดนั้นนะครับบนออกหกศูนย์สาม ก็เข้าสามตัวบนตรงๆอีกนะครับ งวดที่สี่คืองวดวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะครับ @j.p ให้มามีห้าสามแปด ผลรางวัลของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาบนออกห้าสามแปด ก็เข้าสามตัวบนตรงๆอีกนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ @j.p คำนวณมาให้ ก็จะมี สี่ หก สี่ ห้า หก สี่ แปด หก สี่ สี่ เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ และ แปด เจ็ด สี่ นะครับ ให้มา หก ชุดเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เน้นตรงที่ทำสีไว้นะครับ ชุดเด่นชุดเน้นที่ทำสีไว้ ก็จะมี ห้า หก สี่ กับ แปด หก สี่ นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ชอบค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลไปทางของอ.อุดมธัญญาหารนะครับ สำหรับอ.อุดมธัญญาหารงวดนี้นะครับให้ชุดสามตัวมา มีหนึ่ง สาม หก ให้มาชุดเดียวนะครับชุดสามตัว ชุดสองตัวก็จะมีสาม หกกับสาม เจ็ด ชุดสองตัวก็ให้มาสองชุดนะครับ สำหรับงวดนี้ให้มาน้อยชุดนะครับมีแค่นี้นะครับ ก็มาได้ทั้งบนล่างนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลเป็นแนวทางเลขเด็ดแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักที่ทางช่องเรานำมาฝาก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลขอบคุณมากครับ